สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาให้อาหารปลานะครับ ที่ท่าน้ำของวัดพนัญเชิงนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ
เยอะมากครับ โอ้โห ปลาสวายฮะ ส่วนมากจะเป็นปลาสวายนะครับ ปลาตะเพียนก็จะมี ตะเพียนหางแดงนะ
ตรงนี้ก็เป็นเขตอภัยทานนะครับ ห้ามจับสัตว์น้ำนะครับ ให้อาหารปลาอย่างนี้ครับ ครับปลาที่อยู่ในแม่น้ำเห็นไหม ตัวจะเขียวเลยนะครับ บางตัวนี่เห็นหลังสีเขียวๆเลยครับ สังเกตดีๆครับเป็นปลาแม่น้ำครับ เสียงอาจจะดังไปหน่อยครับ เสียงดังมากนะครับ เสียงตีน้ำเป็นไงครับ สุดๆเลยฮะ
น้ำเข้าตาเราเลย มันจืดอ่ะ กินแล้วเหรอ มันจืด
มีการชิมเกิดขึ้นแล้วครับ
รสชาติแล้วมันจืด
เป็นไงบ้างรสชาติ เขาให้ปลาไม่ได้ให้มากิน มันเบานะฟิลไปนู่นเลย
เนี่ยไอ้ใบตองกับใบบัวทับกันแล้ว <laughs> หิว เด็กหิว
อร่อยปะ
เอ้าใบบัวกินไหม
อาหารปลาไหนไหนไหนคนกินได้ไหมอาหารปลาลองดิ ไหนโชว์โชว์โชว์นี่ โอ้กรอบชาเลย
มันกินไม่ได้นี่อยู่ในปาก
ไหนไหนไหน
ไม่ได้เอาเอ้ยมันกินได้ไหมไปหาลุงนะนุชสิมันกินได้ไหมมันกินไม่ได้กินได้ไหม
ไม่ได้แล้วมึงเคี้ยวอะไรอยู่
ดูนะนุชนี่
มึงกินไม่ได้มึงเคี้ยวอะไร
กินได้ไหม
กินไม่ได้แล้วมึงเคี้ยวอะไร
กินได้ไหม
กินได้ไหมสรุปแล้วกินได้ไหม
สรุปแล้วกินได้ไหมอาหารปลา
กินได้ไหมอาหารปลา
เหี้ยอะไรวะ
ได้ไหมโอ้ยอาหารปลามันกินไม่ได้นี่
ดูลูกกูสาวบุเรียแล้ว
เยอะมากเลยครับมันอยู่กันแน่นมาก แทบจะก่ายขึ้นมากินอาหารกันเลย ดูดิครับ
นกพิราบบินผ่านหน้าไปเลย
เยอะจริงๆ สังเกตดูที่หลังเห็นไหมครับเขียวๆเห็นไหมครับมันจะเขียวๆแวบๆๆๆเลยฮะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของในวัดนะครับ เป็นมุมปลาคาร์ฟนะครับ ก็สีสันสวยงามสดใสนะ เงียบสงบนะครับในวัดก็เงียบสงบนะครับ เราไปซูมดูใกล้ๆนะครับ สีสันสวยงามมากครับไปดูครับนี่ครับ ดูครับเป็นไงครับ แจ่มไหม แจ่มไหมครับ สุดยอดครับ สวยงามครับเป็นปลาที่สวยงามนะครับปลาคาร์ฟสีสันสวยงามมากมาย เราก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากมายที่น่าสนใจแล้วนะครับก็ เห็นอะไรสวยๆงามๆแล้วก็ถ่ายเก็บไว้ครับเอาไว้ดูนะครับมาเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจบจากวัดนี้เดี๋ยวเราก็จะไปวัดใหญ่ชัยมงคลต่อนะครับ เราก็จะไปให้อาหารเต่านะครับ ที่วัดใหญ่ชัยมงคลครับเดี๋ยวไปตามชมกันต่อไปนะครับ ให้อาหารเต่านะครับ อันนี้เรามาให้อะไรครับ ให้อะไร
อาหารเต่า
อาหารเต่า ดูเต่า
เต่าตัวใหญ่มากเลย เอาเป๊ปซี่ให้เต่ากินอ่ะ
เต่าบ้านป้ามันกินเป๊ปซี่
นี่แม่จิ้มให้เราจำไปกิน
เราจะเอากล้วยใส่ไม้ครับเอาดีๆเอาดีๆ
เอาขึ้นดิมันไม่เห็น กินไปแล้วมา
กินได้
กินได้เก่งมาก
ไม่ต้องหาอะไร
เอาอาหารให้เต่า
กินดาว
เฮ้ยไม่ใช่เต่า
กิน
บาท
กิน
เออ
ตายไหม
ตายพี่
แล้วมียังเต่า
เอาเร็วเต่ามันร้อน
เฮ้ยเอาเลย เร็วเร็ว อ่ะพี่มือกับปลั๊กที่ไหน
เต่ากินเลยเต่ากินกล้วย ดินกินกล้วยจี อ้าวกลับไปแล้วมา
ทำไมก็อะไร ทำไม ก็อะไร
เออเต่ามันตัวใหญ่มาก
ได้เต็มกินเต็มมาก
เอ้ยนั่นปลาบึกแน่เลยวะ น่าจะเป็นปลาบึก
เต่าลอยมาโอ้ปลาว่ายน้ำ
เออ
ไม่กิน
<laughs>
แม่ดู
เออดูเต็มเลยอ่ะอ้ายกินไปแล้วมา
แม่เห็นไหม
เออเห็นไหมล่ะโอ้โหปลามันน่าว่ายไปเรื่อยเลย
ตัวเล็กเอาไปเลยตัวเล็กเรา แม่ทำไมจมน้ำช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย โน้ตช่วยเต่าหน่อยเต่าจมน้ำ
เต่าบ้านป้ามันจมน้ำไอ้ดิน
ช่วยให้หน่อย
เต่าโค้งจมน้ำ
ช่วยให้หน่อยมันพอ
ไอ้กระโดด
เออ อันนี้เร็ว
เฮ้ย เต่าจมน้ำ ออกไปว่า
เอานี่ดิของหนูอ่ะเอาพี่บัวเขียบไปทำไมล่ะ
ไม่ใช่เต่าตัวเนี้ยมันดอกไป อุ้ยกระเด็นอะไร
อุ้ยกระเด็นเลย
เต่า
ให้กินดีๆ เดี๋ยวมันจะบาป
อุ้ย กิน แม่กินได้ กระต่าย
พูดก็ไม่ชัดและขยันพูดซะด้วยนะ
กระต่าย เต่าแม่จะเต่าอะไร โอเค
ก็ไอตัวนั้นเนาะมันก็กินไม่ถึง เอา ไม้ แย่งกันแล้วนะโบ๊ทเอาขึ้นมา
แม่ทำอะไร
ตัวใหญ่นะเนี่ยเนาะ
ของเล่นนี่ของเล่นอะไร
ไม่เอาไม่ซื้อเอาเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้ไปสวนสัตว์นะใครซื้อของเล่นน่ะ
เอาอะไรอ่ะ
ให้พี่บัวไปคนเดียว เออ
ไป
ต้องอย่าให้ล่วง
ไปคนเดียวแม่กินไปคนเดียว
เออไปคนเดียว
กินไปคนเดียวเปล่า
เออไปคนเดียวแต่ตัวใหญ่มันแย่ง
เอากินไปคนเดียว
เอาใส่ให้ตรงปากมันดี
เนี่ยตัวใหญ่
ไหนแม่ให้มันเอง นั่นไงเห็นไหมอย่างนั้นนะมันจะกินได้มา
เอาหัวก่อนเอาหัวก่อน
เดี๋ยว ต่อไปต้องมาถามเพื่อนแล้วว่าใช้ยังไงนะ
หรอ เรียกเพื่อนไปหามาแล้ว
ซื้อมาก่อน
มันช่วยคุยกับเมียให้กูให้หน่อย ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้ คืออะไรวะ
หลังจากเรากลับมาจาก ไปไหว้พระนะครับ ก็ อาหารค่ำวันนี้ครับ มีอะไรบ้างเพื่อนแนะนำหน่อยมีอะไรบ้างวันนี้
มี น้ำพริกปลาทู ปลาดุก
เฮ้ยเอาขวดเหล้ามันนี่ก่อน เดี๋ยวมัน งั้นสวยสวยงั้นสวย
เอาโยนกันแล้วครับ
โอ้ยชิบหายแล้ว ปลาไปแล้ว
มีปลาเผาโน้ตไงหนึ่งอย่าง ปลาดุกย่างปลาดุกทอด
เมี่ยง เมี่ยงปลาทู เมี่ยงกุ้ง
มีเมี่ยงปลาทูด้วยเหรอ
นี่ไง
อ๋อเมย์กินเมี่ยงปลาทูอยู่มีน้ำพริก ปลาทู
กับข้าว กับข้าวก็มี
นี่ไง
วันนี้กับข้าวก็จะมี
ต้ม เริ่มแก่แล้วกินผักต้ม
อะไร น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูเลย signature เราที่ปลาทูวันนี้
แล้วก็ นี่ น้ำพริกปลาทูแล้วก็ผักต้มผักสดหน่อไม้
ชนแก้วเพื่อน
มันมีจะหมดแล้ว
แล้วก็มีกุ้งนะครับกุ้งนึ่งปลาทู มีอะไร
ปลาดุก
ปลาดุกทอดนะครับปลา
ปลาดุกแดดเดียว
ดุกตัวน้อยปลาดุกแดดเดียว
เฮ้ยไม่ต้องให้เขาดูเดี๋ยวเขาหิวกันไม่ต้องให้พูดแค่นั้นแหละไม่ต้องให้เขาดูให้เขาหิวกัน
แล้วก็ อะไรเนี่ย
ผงทอ
หงทอง
ง
หลาย กินข้าวกับปลาทูไหม
ป้อนไง เร็ว
จะนานเนี่ยมันก็นานนะ
มึงจะงงอะไร
ไม่รู้ว่าไง
ตอนนั้นยังสวยอยู่เลย
ห่างกันหน่อย
ตอนนี้ก็สวย
เขาตกใจเลย
ยอกยอกยอก
แล้วทำไมต้องหันแรงด้วยล่ะ
เออ
ตอนนี้ก็สวย
ช็อกเหมือนไอ้ดินเลยอ่ะช็อก
โอ้ยเหี้ย
ไม่หันแรงไม่ได้เขากลัวปลา
ไอ้ดินไปไม่ถูกเลย
คอ
ไอ้นี่เนี่ย ไอ้มองเงี้ยแล้วแม่งมองมาต้นไม้
แล้วใครดึงมันก็ไม่มา
ไอ้เหี้ยมันก็ไม่ไป
เหรอ
แข็งทื่ออยู่งั้นแหละ
เหรอ
ไปไหนก็ไม่ไปยืนวันนี้ไปดินไปเร็ว
เขายื้อมันก็ไม่ไปมันก็แข็งอยู่งั้นแหละ
เฮ้ยแล้วเดิน ไปตรงนั้นไอ้ที่หาย
แล้วมันก็ไม่ยอม
อุ้ยขำเขาขำน้ำตาไหล
มีผีไหม
ขำน้ำตาเล็ดเลยไอ้ดินน่ะตอนแรกคิดว่ามองไอ้โน้ตคือ
เลย
กูตะหงิดตะหงิดตั้งแต่ลงมาแล้วอะไรขาวๆ
มันชอบ ดีนะ
อะไรขาวๆน่ะ
เหี้ยรถพอยรถร้องแง่ไปเหี้ย
ไม่เห็นจะมีเลยขาวๆอ่ะ
กูใจหายคว่ำกูใจหายใจคว่ำเลยที่กูนึกว่านางรำไอ้สัส
ก็หาย ก็หายละ
กูหันไปโอ้ย
ไอ้ โน้ตแม่งตกใจจริง
ตกใจนึกว่านางรำ
ไอ้โน้ตบอกเฮ้ยยังดังเลยอ่ะ
ตกใจแรง
ขนาดกูยังสะดุ้ง หันกลับไปเจอ
เหี้ยตกใจเลยนึกว่า
พอเวลาหันไปอีกทีมันก็น่ากลัว
หันมากูเห็นแล้ว เหมือนจริง
แล้วแบบหันหลังอยู่อะขนลุกเลยไอ้เหี้ย
แต่ชุดมันเหมือนยังลอยอยู่
แม่ง
เขาอาจจะมีจริงก็ได้
ฮะ
มันต้องมี
แสดงว่าเขาอาจจะมีจริงก็ได้
มันต้องมี
เนี่ยขนลุกเลยคือว่าชุดน่ะมันไม่ได้
ไอ้ตัวแล้วไอ้เนี่ย
ชุดน่ะมันไม่ได้เหมือนนางรำเลยนะแต่ว่าเรามองแบบแวบเดียวอ่ะ
คือว่า เขา
คือแบบ
ชุดมันพิ้วๆอ่ะ
คือยังไงสถานที่แบบนั้นมันก็ต้องมี
ใช่เอ๋เอาแล้วจะพูดเลยว่า
ขนลุกเลยอ่ะ
เพราะว่าเราเคยเขาเคยพม่าเคยบุกมาถึงไม่ใช่
เนี่ยสถานที่อย่างนั้นอ่ะ อาถรรพ์นะ
ยอดนะ
หรอ
มันเป็นสี
ยังไงมันก็ต้องมีคน
สิ่งที่แบบ
สีแบบ
ที่เสียชีวิตอะ
พื้น
ละหลายสีเรามองไปนึกว่าชุดแบบ
สีเหมือนเอาผ้ามาตัดปะกันอ่ะ
ขนาดในวังอะหนึ่งยังกลัวเลยทำงานบางเส้นหลัง
โอ้ย
ที่ไหนเนี่ยวางเนี่ย
กูหันไปกู
ยังไงมันก็ต้องมีการฆ่ากันอยู่แล้วอะเพราะสมัยก่อน
แต๋วแตกเลยอะตกเหี้ยตกใจ
เขาไม่ได้
เราอาจจะเดิน
มาก
เรื่อง
สวนกับคนที่เขาอยู่อีกคนนึงมันไม่เกี่ยวนานมาก
สมัยก่อนอะเรื่องฆ่าแกงกันมันเป็นเรื่องแบบ
เฮ้ยดินน่ะยังไม่ได้ลงรถเลยกำลังเปิดประตูออกไป
อะไรสีขาว
อะไรขาวๆน่ะ มันขาวผมขาวมาแล้วมั้ง นางขาวขาวอ่ะหน้าแล้วพอนั้นมันก็ไม่พูดแล้วนะพอลงรถไปมันก็ไม่พูดอีกเลยนะ
ที่หายแล้วเห็นมันพูด
แม่เห็นตอนจะลงรถอ่ะ มันชี้ด้วยนะ มันชี้ด้วยแล้วไอ้ที่เป็นคนที่เห็นแล้วพูดเลย คือมันเห็นแล้วพูดทุกอย่าง
แล้วมันไม่ไปไหนมันมองตรงต้นไม้อะ
เออ
มันมองขึ้นมาบนต้นไม้
ดึงมันมามันก็ไม่มามันมองอย่างนี้
ต้นไม้ต้นไหน
ต้นไม้ที่พวกเขาเดินไปตรง
ตรงแถวศาลา
ก่อนลงศาลาไปอ่ะ
เออแล้วมันตรงนั้นมีศาลด้วยเห็นไหม
เออตรงนั้นมีศาลใช่
เห็นปะ
ตรงนั้นมีศาลอยู่
ตรงนั้นมีศาลกูยกมือทั้งไหว้ทั้งไปทั้งกลับเลย
ศาลน้อยๆอ่ะ ศาลน้อยๆอยู่ขวามือถ้าเราไปอ่ะ แล้วมาตั้งอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้นะ เขาคงมีเจ้าของแล้วมั้ง
โอ้โหหัวใจจะวาย
ไอ้ดินน่ะทำน่ากลัวมาก
ถ้าเกิดมากิน
2 วันเสาร์ใช่ไหม
แล้วไปเชย
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
วันจันทร์วันที่ 14
อย่างนี้มากินวันนี้คืนที่3เราของเสร็จก่อน
วันเดียวไม่พอ
วันอาทิตย์มึงไม่ต้องขาย
เฮ้ยเมย์เราอยู่วันไหนวะเนี่ย
เขาก็หยุดเหมือนกัน
เฮ้ย
อย่านะ
เลย
มี
อย่านะอย่า
ช้างอย่างนี้ด้วยวันเดียวไม่พอไอ้นี่เสริมเลยวันอาทิตย์มึงไม่ต้องขายวะนะ